สวัสดีครับ ช่องทนายสายเกษตรนะครับ เพื่อนๆวันนี้ก็ มาที่แปลงฝรั่งหงเป่าซื่อของผมนะครับ ในสวนหลังบ้านนะครับ นี่คือลูกของ ฝรั่ง หงเป่าซือนะครับ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมชม นะครับ แปลงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เข้าแปลงมาหลายวันนะครับ ก็ แวบๆนะครับ ก็ มาเดิน ชม นะครับใน แปลงฝรั่งต้นนี้นะครับ ก็มานะครับ พบเจอนะครับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ อยู่ใต้ใบอ่อนนะครับของ ต้นฝรั่งหงเปาซือต้นนี้นะครับ เป็นของคู่เขาเรียกว่า ของคู่กันเลย นะครับ คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม ดูรับชมรับฟังนะครับ คืออะไรเอ่ย นะครับ นี่ไงครับ ศัตรูคู่บุญบารมีนะครับ ของใบอ่อนฝรั่งนั่นนะครับ นั่นคืออะไรเอ่ยก็คือ เพลี้ยอ่อนนะครับ เพลี้ยอ่อนเต็มเลยนะครับ มานี่ครับเป็นไงครับ นี่คือเพลี้ยอ่อนนะครับ เพลี้ยอ่อน เต็มเลยนะครับ เพลี้ยอ่อนคืออะไรนะครับ เพลี้ยอ่อนนะครับก็คือแมลงนะครับที่ดูดน้ำเลี้ยง พืชนะครับ ก็คือเป็นแมลงที่ดูดน้ำเลี้ยงพืชก็จะมาดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยครับของ ใบอ่อนเรา อันนี้ก็คือนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ก็คือ เป็น เขาเรียกนะครับ ขับของเหลวก็เป็นอุจขี้มันนะครับ หรือ มันถ่ายออกมานะครับ เมื่อกี้ครับเป็นของเหลวนะครับ อยู่บน ใบฝรั่งนะครับ อันนี้คือ เพลี้ยอ่อนนะครับ มันก็ดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยครับเยอะดูดน้ำเลี้ยงของ ใบนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงของใบ นะครับ แล้วก็ถ่ายออกมาเป็น ของเหลวเหนียวๆนะครับ ก็คือน้ำหวานนะครับ ออกมานะครับ ซึ่ง พอออกมา มากๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีมดขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะทำให้ใบ นะครับ ใบฝรั่งเนี่ยดำนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ ทำการ ก็เลยทำการ สังเคราะห์แสงนะครับ สร้างอาหารได้ใบก็จะเสียไปเลยนะครับ เนี่ยครับเพลี้ยอ่อนก็รอเพื่อนๆลองดูนะครับ หมั่นไปดูในสวนเราบ้างนะครับ ฝรั่งนะครับหมั่นไปดูด้วยนะครับ ว่า เพลี้ยอ่อนเข้ามาหรือยังนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ไปดูนะครับ วิธีที่ ป้องกันหรือ วิธีที่จะ ดำเนินการที่ ให้ เพลี้ยอ่อนนะครับ ไม่มาที่ เกาะที่ใบของเรานะครับใบยอดใบฝรั่งมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับเราก็ ถ้าเราปลูก ฝรั่งน้อยต้นไม่กี่ต้น นะครับเราก็ ใช้ ชีวภัณฑ์นะครับน้ำส้นควันไม้นะครับฉีด นะครับหรือบางคนก็ใช้ น้ำยาล้างจานนะผสม เขาเรียกว่าอะไรครับน้ำยาล้างจานผสมกับ ใบยาสูบยาเส้นเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมแหวกดูเนี่ยครับ อันนี้ครับเพลี้ยอ่อนนะครับ เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องทำการ กำจัดนะครับเนี่ยครับมันก็จะไปกินนี่นะครับให้ดู กินดอกด้วยนะครับมันดูดน้ำเลี้ยงดอกนะครับลูกมันก็จะบิดเบี้ยวดอกก็จะบิดเบี้ยวนะครับไม่สวยงามนะครับ ตามภาพที่ผม สังเกตให้เพื่อนๆดูนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับมันก็จะทำลายถ้าเราเผลอนะครับไม่เข้ามาดูแลเนี่ยครับจะแหวกดูเนี่ยครับตามใบถ้าเราเผลอภายเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับก็คือ มันถ่ายมาเป็นน้ำหวานนะครับ ใบก็จะดำเชื้อราขึ้นนะครับแล้วใบก็จะเสียไปเลยครับไม่สามารถสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้ไม่ปรุงอาหารไม่ได้นะครับใบเนี่ยครับผมก็ให้ดูรอบๆนะครับใต้ท้องใบนะครับก็จะเกาะ กันอยู่ นะครับ มากมายนะครับบางทีก็เกาะเนี่ยครับเกาะในดอกนะครับดูดน้ำเลี้ยงดอกนะครับเพลี้ยอ่อนนะครับดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็จะขับถ่ายนะครับเป็นของเหลวเหนียวๆนะครับก็คือน้ำหวานนั่นเองลงที่ใบนะครับสังเกตได้นะครับ ใบจะมี สีดำนะครับก็ เกิดจากเชื้อราเขม่าดำสามารถเติบโตได้ บนใบนี่เลยครับ ซึ่งเพลี้ยอ่อนบางชนิดก็สามารถแพร่เชื้อไวรัสในพืชได้ นะครับอันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีป้องกันถ้าใครปลูกเยอะๆนะครับเพื่อเป็นธุรกิจนะครับเราก็จะใช้ สาร เคมีนะครับฉีดก็เชฟวินบาแมกตินนะครับฉีดตอนเช้านะครับ ช่วง 6 โมงเช้าก่อน 9 โมงนะครับ ถ้าฉีดสายก็นั้นก็ เนี่ยผมให้ดูนะครับเนี่ยครับมันขี้เป็นน้ำหวานออกมานะครับถ้าฉีดสายก็นั้นก็ อาจจะ ได้คุณภาพน้อยนะครับโดนแสงแดดนะครับแล้วก็จะระเหยไปนะเป็นกำมะถันไปนะครับ ฉีดช่วงเช้านะครับ ก่อนแดดแรงนะครับ6 โมงเช้าถึง 9 โมงครับยา กำจัดศัตรูพืชตอนเย็นก็ หลังสักบ่าย 4 โมงนะครับก็ ฉีดนะครับเพื่อ กำจัด ศัตรูพืชนะครับในกรณีที่เราทำเป็น เขาเรียกอะไรครับทำเป็นธุรกิจเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะมีเพลี้ยแป้งโผล่มาแล้วนะฮะเนี่ยครับแต่ท้องใบอันนี้จะเป็นเพลี้ยแป้งนะครับขาวๆ เนี่ยครับ เนี่ยแหละเพลี้ยแป้งขาวๆ นะครับเพลี้ยแป้งนะครับถ้าไม่ผิดพลาดก็คือเพลี้ยแป้งนะครับ เหมือนกันครับ นะฮะ ครับ นี่ครับ มันถ่ายออกมาเป็นของเหลวเนี่ยครับน้ำหวานนะครับ น้ำหวาน ถ่ายมานะครับเดี๋ยวก็จะมี มดมา นี่ครับเพลี้ยนะเพลี้ยอ่อนนะครับ ใต้ใบ อ่อนของ ต้นฝรั่งนะครับเพื่อนๆมือใหม่อย่างพวกเรานะครับปลูกฝรั่งครับเราหมั่นดูนะครับ เราจะเจอด้วยตัวเองนะครับ เราปลูกน้อยเราก็ ดำเนินการ ป้องกันหรือกำจัดเลยนะครับ บางทีก็ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดู กันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับง่ายๆนะครับสำหรับ นี่เลยครับเรามีไม่เยอะเด็ดเลยนะครับเด็ดนี่นะครับโอ้โหเต็มเลยนะครับเพลี้ย เนี่ยเพลี้ยอ่อนนะครับเด็ดแล้วเอาทำอะไรนะครับ เด็ดแล้วเราก็เอาไปทำลายนะครับโดยการนะครับ เผาไฟ นะครับเป็นการ กำจัดอย่างถาวรนะครับความร้อนเผาไฟจุดไฟเผา นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เด็ดนะครับเราขยันก็เด็ดไปนะครับก็ คลิปนี้ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ ใครกำลังเผชิญ นะครับก็ป้องกันนะครับ เพลี้ยอ่อนนะครับมันจะดูใบเรานะครับ ใบอ่อนเราสวัสดีครับ